นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันของความปลอดภัย และความสะดวกสบายครบครันค่ะ ที่มาพร้อมกับช่วงล่างนะคะที่มีความแข็งแกร่งแต่ว่ายังให้การขับแบบนุ่มนวลค่ะสำหรับการขับขี่นะคะบอกเลยว่าสบายทุกเส้นทาง ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นวันสบายๆหรือว่าวันลุยๆของคุณค่ะ วันนี้อยากให้ทุกท่านเข้ามายนต์โฉมกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเราตกแต่งอุปกรณ์พิเศษนะคะติดตั้งในตัวรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมให้ทุกท่านค่ะ ได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับชุดแปลงหน้า GR Sport Version นะคะ กับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะนะคะ ที่สำคัญพร้อมกับการทำคิ้วนะคะล้อดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ความหรูหรานะคะมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับช่วงล่างที่แน่นหนึบ Profender นะคะ พร้อมกับปีกนกปรับองศานะคะ มือเปิดนอกดำเงาค่ะ พร้อมกับอักษรนะคะ รอบตัวรถค่ะสำหรับนะคะมือเปิดฝาท้ายค่ะ ตกแต่งเป็นสีดำพร้อมกล้องนะคะ ด้านท้ายตัวรถค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ เรามีห่วงเหล็กโอเมก้าโร